พี่น้อง พี่น้องว่ายังไง ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนครับ เป็นไงนอนี่เนาะ ได้บ่นอ เอาครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้องหลายทำทายเลย ครับเก็บก่อนด้วยครับ ตั้งกล้องบ่ได้ขาหักแล้วครับผม ครับ นี่นะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบ หนุ่มเอ เชฟปากเป็ดพี่น้องเอ้ย นะครับ พานทั้งหลาย
ให้กำลังใจนะ
สวัสดีของแง นี่ครับ
จะมาหาอาหารบ้านบ้าน
ล้อ ใส่เงียครับพี่น้องเอ้ยหลังจากปักเบ็ดไปแล้ว
เขาก็
นะครับ
เกี่ยวกับ
ทุ่งนานะครับมีทั้งรถเกี่ยวข้าวนะครับผม เกี่ยวก็เกี่ยวนะครับ ข้าวเขียวก็ยังมีนะฮะ พนักงาน วัยรุ่น ทำกินนะฮะ นี่ก็กินสีดานะครับวัยรุ่นกินสีดา นะฮะ <coughs>
กินฝรั่งครับฝรั่ง
กินฝรั่งนะสีดานะฮะ วันนี้ รถมา2 คันนะครับผม รถมา2 คันคนประมาณ10 คนนะครับ ครับใส่ตรงคลองนะครับผมริมคลองไปเลย ข้างคลอง ฝั่งนี้ก็เป็นคลองนะครับ คลองน้ำไหล คลองปูนคลองปูนครับผม นี่นะครับทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะฮะทีมงานใหญ่นะครับวันนี้ ว่าไงฮะ ครับ นำโดยตาหยาดนะครับตาหยาดนำทีม นะครับผม นำทีมนะครับ ผมสู้กับเพื่อน
ลองเบิ่งไผสิได้แชมป์มื้อนี้
ใครที่ได้แคมป์
มึงแต่ขั้นเบ็ดก็หู
นอนนะครับ
มึงแต่ขั้นเบ็ดก็หูตัวเขาไว้จะได้
นะฮะ นี่ ครับ120 103นะครับ นาเกี่ยวก็เราก็มีนะฮะ อยากใส่น้ำแบบไหนก็ เลือกตามสบายเลยครับ
ไปลงยามไป
นะครับประชันกันนะครับ
หมอแวดไปน้ำก็ได้
พ่อตากับลูกเขยนะฮะพ่อตาลูกเขยครับพ่อตาเลยครับพ่อลูกเขยนะครับผม ครับ
แข่งกัน
ประชันกันนะครับใครจะได้หรือจะเป็นหมูหรือเป็นจ่านะครับ รู้ผลในพรุ่งนี้เช้า
เบิ่งน้ำเป็นใส่ว่าบ่
นะครับน้ำนะครับ เหมาะมากเลยเหมาะมากเลยน้ำ
วิ่งนี่แต่ยาเป็นคนใจนะบินเนี่ย
เหมาะมากเลยนะครับ นี่ตาหยาดนะครับตาหยาด นะฮะ ติดตามตาหยาดไปนะฮะ
ดูแต่ยาจะได้แชมป์บรรยากาศไหม
วันนี้จะ ใครจะแคมป์บรรยากาศก็ คอยติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ รอบ สรุปผลงานนะครับ ปักลงไปนะครับ เด็ดลงไป ครับใส่ ตรงคลองนะฮะ
ห่วยเลยอ่ะ
นะ เวลาดี
ใส่ในคลองนะครับ
ว่าบ่ได้เวลาง่ายหรอก
เดี๋ยวก็มากินแล้ว
โอ้โหเสียงปลานะครับปลาผุดนะครับ เสียงปลาผุดแล้วครับ
ดูเบ็ดตัวหยาดติดปลาเด้อ
ฮะ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ น้ำตื้นๆนะครับผม แต่ น่าจะมีปลานะครับปลาดุกนะครับปลาดุกปลาช่อนนะครับ ปักลงไปนะครับ มาพี่น้อง ปักเบ็ดครับผม นี่ครับ หลังจากเสียบไว้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ไป ใส่ ให้พี่น้องเบิ้งเป็นหลังนี้เด้อครับเด้อ จะได้บ่เสียเวลา เราเบิ้งขยามรถตัวนี้ ผม พี่น้อง หลังจากใส่เสร็จแล้วครับผม เหงื่อแตก ขากล้องก็หักเลยครับเด้อ ขากล้องหักครับผมได้ถือเอาแล้วครับผม โอ้ยขาดทุนอีกแล้วครับ ไปอย่าไปเรื่อยๆพี่น้องเลย โอ้ ห่อนนะครับเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ใส่ วันพระครับผม วันพระครับ ไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย หลังนี้ไหม คือเป็น ไป มาแล้วครับตัวหนึ่งครับผม ปลาไปต้มครับผม นี่ครับ ปลาหมอครับผมปลาหมอตัวหนึ่งนะครับผม ไปต้มครับ เก็บครับผมเก็บแล้วครับ แต้มหนึ่งมาแล้วนับหนึ่ง พี่น้อง ว่ายังไง ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนครับ เป็นไงนอนี่เนาะ อะไรวะนอ เอาครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้องหลายทำทายเลย ครับเก็บก่อนด้วยครับ ตั้งกล้องไว้ได้ขาหักแล้วครับผม ครับ นี่นะครับผม ดูหลังนี้พี่น้อง นะครับ กดกันด้วยครับกดกัน เป็นจังไดมาจังไดน้อยเนาะ หยาได้ครับเด้อไม่เป็นเขา นี่ครับ ขาตั้งกระฮัก ครับผม ครับ อาทิ นั่นเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออาจจะตรงแน่ว่าตรงแน่กะ นั่นขาตั้ง บ่มี ครับผม ปลดก่อนครับ ครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับรอบ มันรอบไป รอบแรกเด้อนี่รอบยามกลับครับผมใช่แล้วก็ยามกลับมา ได้ปลาดุกได้ปลาข้อ2ตัวครับผม มันมีได้ปลา ลูกปลาครับผม ครับ โอ้ เป็นยังไงบ้างครับผมฝั่งนี้
นี่คือเลย
นี่คือเป็นยังไง ได้เทน้ำยัง
โอ้ ปลาไหลตัวหนึ่งน้อยๆ
นั่นเด็กตัว
อะไรจะตัวไป โอ้คือตัวนั้นนะ โอ้ได้ซื้อหนึ่งตัวนี้ โอ้มีดุกอีกกูโอ้สองคอเลยเว้ย
สองข้อแล้วนะ
อ้าวเขาท่าอยู่
ไปทรมาเตี๋ย สุดเหมือนทรมาแต่คนละเตี๋ย โอ้ ไปพี่น้อง รอดูผลงานครับ เป็นไงโอ้หมานนะครับผ่านนะฮะฮะนะครับ ผ่านต้นครับผม ตัวใหญ่เป้งๆได้ชื่อใดนะ
แค่นี้นะ กูละรอดทาง
ตัวสาเหมือนเขาแก้วเขาคนนะ ผม เราดูผลงานไหนกระช่างอ่ะ นี่ดุก
ดุกนาครับดุกนาบ้านฉัน
นี่ฮะ พันไอฮะฮันไอ
เร็วดูกะตัวนี้ป่ะ
ลงน้ำ
ตำหนิข่อยปล่อยนี่
มาประแดงส่งเข้าประกวดนะฮะ มาดูกันนะครับพันไอฮะ
มันแกงกับบัวปลาข้อ
เดี๋ยวมาดูว่าคอใหญ่แค่ไหน
ดูไอ้ชอนบ้านฉันนะครับ
เห็นไหม
ดูนะดูตัวมันดูโอ้ยดูตัวปลาช่อนบ้านฉันดูครับ
นี่
ตัวอย่างใหญ่เลยดิ
หลังสุดท้าย
หมดยัง
อย่างนี้ไง
โอ้ปลาหมอ
หน่อยครับ พักก่อนครับยังกินน้ำพักกินน้ำก่อนยังใส่ไม่หมดเลยครับ
นะดูผลงานนะฮะ ผลงานนะฮะเป็นยังไงครับผม เอ๊ะผล เรือ โอ้ คุณนะ
บ่มีปลา
มา
มันเดี๋ยวเบิ่งเพียงผลงานน่ะนะวางเนี่ย
เป็นไงเนี่ย
ของแท้
นี่ฮะ ปลา โอ้ลูกปลาครับต้ม
ผู้ใดมีคนกบอ่ะเว้ยใส่เบ็ดได้กบอ่ะ
ใส่
เอาแต่น้ำก็นักหารู้หรอวะ
เนี่ย กบครับพี่น้องกบบักนึง ปลาไหลปลาดุก ผม นี่ก็ปลาเข็ง ครับต้มกินแรง
เห็นบ่เนี่ยนี่ปลาตองนี่
โชว์ นะ ลาบ
ยามไหนคม
เฮ้ย ยาม ยามเบ็ดกันไป
เนี่ยพ่อครัวนะครับ พ่อครัว ส่งตรงมาจาก ทหารนะฮะ
ทหารคอมเมนต์ใส่เกือบแตะ
ทานกับเมียนครับ เอามันไปจี้
พ่อครัวนะครับส่งตรงมาเลย นะครับน้ำก็
หมกนั่น
ใกล้จะเดือดแล้ว รอปลานะครับ
โอ้บดีกว่ามันแหละว่ากล้ากว่ามันไม่บูด
ทำแขนโดนจะไม่กินเลย
พ่อขวานะครับ
เข็งใหญ่
ขอดเจ็ดนะครับขอดเจ็ดนะฮะ นี่ไว้ ต้มครับต้ม
โอ้ยบ่ต้มแล้วครับอูครับ ผู้ใดได้สลิดเนี่ย บ่บัง
ตี
เริ่มเด็กกันแล้วพี่น้อง
ตามส่วน
ต้มปลาครับ
จวกลงจวกลงยืนดูอยู่เด้
นวลนุกนวลนุก
น้ำตาลอยู่นั่นแหละ
ใกล้ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สุกแล้ว รอรวมพลนะครับ
นั่นเดีย บักน้ำอยู่วะ
น้ำอยู่นี่
เดี๋ยวน้ำว่าที่อยากคุณอากำลังคุณนะ เดี๋ยวดูรถคุณอา
เปิดไทย
เอ็นนี่ดอก
ใส่พริกไทยว่าตำหมกกัน
แกงปลา ตำหมกหุ่ง ผม
ทำหุ่งกลางทุ่ง บรรยากาศนะครับ
รดน้ำมันห่อน
จางบ่ ใส่น้ำปลาวะ
จากนั้นกูใช้น้ำปลาเด็ดครึ่งหม้อคนนะ
จางบ่ จางบ่
บัวด้วยเหรอ
แต่ว่ามันกินจานเขาอยู่เลย
ขึ้นนางไก่ แต่ก็ไม่
คือไม่อีกแล้วบอก
ไป
กันเคยเขามาอีกนะ
เฮ็ด
เสียเงาอยู่
เนี่ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ก้นกี่
ประจำ
น้ำมือเหิงน้ำมือเหิงเดี๋ยว
บูนวะ
บอเบิ่งเดี๋ยวมา
ตาย
เราก็เป็นกำลังมาให้เนาะ
ใส่กับข้าวเจ้าลูกโดดตรงนี้เลยใส่บุ
มาแล้ว
เสีย
เทตาเทเทเอ เทเอเทใส่ทีเดียว
ข้าวเจ้า
บ่งั้นไม่กินข้าวเดียว
บ่ว่าเรา
แล้วเรา
อืม
โอ้ นี่พี่น้อง ครับผม ตัวเด็กตัวนึงมันเราตัวนึงไง โอ้ ใจเย็นวะครับใจเย็นใจเย็น นี่ครับ งามๆเลยครับผม ใส่งามๆครับ โอ้โห ปวดได้บ่นอนี่เนาะ ผมไปเก็บกันครับ โอ้ยนี่ก็ดีบ่ได้แล้ว ขอเก็บกันครับผม ปลดครับปลดปลดปลด พี่น้องมาดูหลังนี้ครับ เป็นยังไงครับผม ไปแล้ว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  ปลาอะไรครับผม โอ้ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับผม เส้นงามๆครับผม ครับ ใจเย็นๆบอกละ โอ้โห นี่ครับ ปลาดุกไส้งามๆยอดเลยครับผม เพิ่งเห็นครับปลาดุกครับ วันนี้ ครับขอเก็บกันด้วยครับเด้อ ครับ อ๋อหลังนี้มาดูหลังนี้ครับ ลูกปลาครับผม ได้ลูกปลาครับ ลูกปลาลูกปลา กินลึกไหมเนี่ย ปลดก่อนครับ เอาไว้ ผม มาพี่น้อง รอบกู้ครับใกล้จีเบิดแล้วละ มาเบิ่งคันนี้ ครับผม มีวะเนาะ ว้าหลุด โอ้คันเปียกไม่ไหมยุ่นหลุดเลย น้องเอ้ย ไม่ได้ครับผม ครับ สวัสดีครับ ดี ครับผม สวัสดีตอนเช้าอากาศแจ่มใสครับผม มาดูผลงานของแต่ละคนนะฮะ10 โลโอ้10 โลฉันว่า ไงเป็นไง
ใส่น้ำ
ประหยัดประหยัด
บ่ได้วะ
เสียบรรยากาศเตี่ย
โอ้ยแค่บรรยากาศเลย้
โอ
สั่น
นี่ของใครเนี่ย
นะ
ของเจ้าเตี่ย เน็บนั่นเลยเว้ย
มันบ่เป็นตัวปลาน่ะมันมุนอาญะเคลื่อนเขมเมานี่เด้
ได้
ได้หลายบ่
ก็ได้สอง ถ้ามันละกับสองไอ้สาวสองรอบถ้ามันละ
เอาเก็บเล่มอีกบ่ได้อีก
บ่
อ้าว
ได้แล้ว
แห้งดึกแห้งเงียบว่ะ
เงียบเส้นเข้าไปดูตัวดูนี่ขึ้นเข้าคือเข้านี่ ข่อยขึ้นที่เมื่อยข้าก็นี่ มันว่าไรเนาะ ปาดเปิดยังไงอย่างเงี้ยอาจ
โอ้อันนี้เขามันนั่นอยู่แล้ว
โอ้ยังไฟมึงละ
ถ้ากินก็
คนละ
เขาบ่เป็นแชมป์มันนั่นดอกนั่น
คนละปลา3 โล
เขาบ่แชมป์บรรยากาศล้อกันนี่ ได้อยู่แล้ว
เองในยางตรงก็หลายโล
ปันฟ้าแดดนั่นล่ะ
เนี่ย
ยางหลายโลเนาะ
เห็นละ
เอาใส่อีกฝั่งหนึ่งเลย
ฟังนี่จี
นั่นนะ ฝั่งนี้มันใหญ่กว่านะ
จักเอาอันยังมางัดมันงันอยู่เนี่ย เนี่ยพี่น้อง วันนี้ โซเฟอร์ ได้แต่ลูกปลา ครับผม
ใส่น้ำไปยักกี่ลูกก็เลยตัว
อยากได้หลายก็ใส่น้ำได้หลายเสีย
โอ้ยบ่ได้มาปลาเลย
อยากได้หลายก็ใส่น้ำได้หลายสิ
นี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
พัดใส่หัวละพาลงเนื้อยังแซ่บเลยปะไรอ่ะ
บ่ต้องใส่ไว้ตู้เตี๋ย
พัด
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
พัดชา
สั้นๆก็แค่นี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อันนี้เด้อ แดดออกแล้วพี่น้อง
บ่เกินนั่นเหนือเนี่ยผม บ่จำเป็นว่าไม่ป่าเนี่ยไม่ป่าดินเนี่ย
เก็บไปเลยไหน
โอ้ย ป่าข้อกูดิตายอยู่ ยัง